โอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเก็บงานกันนิดนึงนะครับผม ก็เก็บนิดเก็บหน่อยครับผมเก็บนิดเก็บหน่อยน่าจะเสร็จนะครับเดี๋ยวเอ่อเก็บด้านตรงปลายให้มันเท่าๆกันแล้วก็ให้มันเป็น slope กันนิดนึงครับผมนะครับ ให้มันให้มันเท่าๆกันนะครับแล้วก็ให้มันเป็น slope นะครับผม โอเคครับผมนี่ขูดๆมา เก็บเก็บงานผมเก็บนิดเก็บหน่อยครับผมเก็บนิดเก็บหน่อยนะครับโอ้โห หลังจากที่เราลุยกันมายาวนานมากครับทุกคนครับ โอ้ยเหนื่อยซะเหลือเกินเนาะ โอ้ยกี่คลิปนี่ก็ไม่รู้นะเนี่ย โอ้โหไปเรื่อยๆครับผมนะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะต้องเอ่อดินมันไม่พอผมรู้สึกว่าต้องไปโยนดินอีกนะครับผมนะ โอ้โหเอ่อตรงนี้ก็ประมาณนี้แหละนะผมรู้สึกว่าต้องไปโยนดินอีกนะครับอืมดินมันไม่พอจะให้ทำไงอ่ะ เออทำไงดีวะ ดินมันไม่พอเนี่ยจะให้ทำไงวะเออเดี๋ยวปั้นปั้นคันปั้นคันขุดได้ขุดได้หรือเปล่าวะตรงนี้ โอ้โหตรงนี้ก็ขุดไม่ได้ครับผมนะอืมเอาติดเลย โอ้มึงติดแงกเลยเหรอ เอออย่าเอออย่างนั้นแหละอ่าตรงนี้ขุดได้ปะอ่าตรงนี้ขุดได้ครับผมนะครับ เอาไงดีวะ อ๋อโหโหโห รู้สึกว่าอืมโอเคแล้วอ่าคิดอะไรไม่ออกมาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> คิดอะไรไม่ออกครับผมมาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทำฝั่งนี้มันเสร็จก่อน ดินขาดเยอะครับผมดินขาดเยอะตอนแรกว่าจะเอ่อมันไอ สาเหตุที่ดินขาดก็คือไอ้นี้มันไม่เท่ากันนะผมนะครับอ่าขอบสระเออสระไม่เท่ากันนะผมนะฝั่งนี้จะกว้างกว่าฝั่งนี้จะแคบกว่านะผม <laughs> รูปตัวยูผมนะสวยงามมากครับแล้วก็ใหญ่มากครับผมดูโหดูดิ โอ้สุดยอดมากเลยนะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเราจะโยนดินจากด้านหน้าฝั่งนู้นโยนมาด้านหลังฝั่งนี้ด้วยครับผม โยนมาสักนิดหนึ่งครับแหมโอเค โอเคเราตกแต่งตรงบริเวณตรงนี้สักนิดนึงครับผมนะตูดอย่าติดนะตูดอย่าติดนะ โอ้โห เหมือนบอกมันอะ โอ้บอกว่าอย่าติดบอกว่าอย่าติดเออเหมือนบอกมันติดเลยนะอือหือปึ๊บโอเคเดินมา ลึกๆๆๆโอเคประมาณช่วงนี้ โอเคว่ามา ทีนี้ก็เราก็จะมาแต่ง slope ครับผมนะครับ โอเคนะครับผม ขอหน่อยละกันขอดินหน่อยละกัน <laughs> ปึ๊บดินดินน้อยผมดินมีน้อยนะครับดินมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับผม ปึ๊บโอเค แต่ว่าผมคิดว่ามันเราน่าจะทำให้มันพอได้นะดินนะ โดยที่การเอ่อ การอะไรล่ะ เออโอเคผมผมแต่ง slope นิดนึงครับผมตึ๊ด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 อ๋อทำไมเดินมาไม่ได้อะทีนี้ตอนมาทำไมเดินมาได้ ขากลับทำไมเดินกลับไม่ได้อะฮะไอ้น้องฮะ เอออ๋อระวางดินเมื่อกี้ไงอ๋อน่าจะใช่ครับผมน่าจะใช่นะตูดเดี๋ยวติดนะ อ๋อโอเคผ่านได้ผมผ่านได้นะ อ๋อโอเคมา แต่ง slope นิดนึงครับผมแต่ง slope นิดนึงนะครับอืม อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห ปึ๊บอะไรครับเนี่ยทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญซะอย่างนี้ โอ้ยหนอ ทำไมยากเย็นแสนเข็ญอย่างนี้เนี่ย โอเคเราจะแต่ง slope แล้วนะก็ตักมาโรยๆผมนะครับตักโรยๆครับผมตักเทตักเทอย่างนี้แหละนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับผม แล้วทีนี้เอ่อตรงนี้เอาโอเคเสร็จเรียบร้อยตรงนี้พอแล้วนะครับ แล้วทีนี้อืม โอเคถอยถอยถอยกลับเอ่อเราจะเอารถไถมาเกตนะผมเกตให้แมคโครขึ้นไปนะครับเดี๋ยวก่อนหนึ่งก็ต้องเดี๋ยวไปทำทางทำทางขึ้นก่อนทำเป็น slope ครับผมแล้วก็เอารถเกตมาไถนะครับ ทำเป็น slope แล้วก็เอารถเกตมาไถนะครับผม โอเคเดินไปเดินไป ตึ๊ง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 นะครับผม ทำเป็น slope แล้วก็รถเกตมาเกตมาไถออกนะครับผมแล้วทีนี้ก็เราก็ขึ้นไปโยนดินครับผมโยนดินมานะครับ โอเคโยนดินมาด้านหลังผมนู่นด้านด้านหน้าเรากองไว้นู่นเยอะเลยครับผมโอ้โหทำไมมันดึงไม่มาเนี่ยโอเคนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะเอารถเกตมาเกตนะผมรถเกตมาเกตนะครับผม ชิวๆสบายๆผมนะชิวๆสบายๆโอ้ยเราอาจได้กี่นาทีแล้วนะเพิ่งเริ่มนะผมสี่นาที <laughs> นะโอเคแล้วเราจะเอารถเกตขึ้นมาเกตด้านบนนะทุกคนนะครับผม ขึ้นมาเกตโอเคเดี๋ยวเราไปเอารถเกตมาเลยครับ เอาอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปเอารถเกตมาเลยครับผมเดี๋ยวเราไปเอารถเกตที่บ้านมาครับผมไม่ใช่ขึ้นไปเอารถเกตไป นะผมเกตไปเอาที่บ้านเดี๋ยวเราจะลอกมาบางๆนิดๆหน่อยๆครับผมนะไม่ได้ลอกแบบว่าขุดมาหนาตึ๊บเลยนะ <laughs> ลอกมาบางๆนิดๆหน่อยๆครับผมเดี๋ยวรถเกตออกมาเลยก็แล้วกันเนาะเอาเกตคัน อ่าลิฟแฮร์มานะผมลิฟแฮร์ลิฟแฮร์นี่คันนี้โอเคมาเลย นะครับแล้วทีนี้ก็เอามานะผมเอามานั่งงานเลยวับมาเลย เพราะว่าเหนื่อยแล้ว <laughs> โอ้ เหนื่อยแต่มันแลกมาด้วยความสนุกนะผมความชอบนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปทำทางเลยครับผม แหวบืนบูนบูนนะครับผม จวดจวดครับผมซิงซิงจวดจวดนะผมจวดจวดซิงซิงนะครับผม โอเคผมโอเค เฮ้ยโอเคเลี้ยวมาแม่โอเค มา ทีนี้จะทำทางแล้วนะทุกคนนะเอาจะ หมุนทำไมเนี่ยโอ้ อะไรของพี่แกเนี่ย ผมจะทำทางขึ้นแล้วนะครับจะทำทางขึ้นแล้วนะครับ แหวบืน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 ทำทางให้แมคโครผมนะไม่งั้น ไม่งั้นแมคโครมันขึ้นไม่ได้ผม <laughs> ไม่งั้นแมคโครมันขึ้นไม่ได้แน่นอนครับบืนโอเคบืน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 ขึ้นไปดิ เอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละที่ชาติต้องการนะที่สังคมต้องการนะผม อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยแมคโครยืนอยู่ยืนอยู่นี้เอื้อมถึงหรือเปล่าวะอืมน่าจะเอื้อมได้มั้ยเอื้อมยืนอยู่ตรงนี้เนาะ ไปพอละแค่นี้แหละเออ อ่าโอเคลองลองเอาแมคโครขึ้นไปดูครับผมนะครับลองเอาแมคโครขึ้นไปดูจะขึ้นได้หรือเปล่า โอ้โห ลองดูลองดูมา โอเคครับผมไปลองขึ้นไปดูผมดึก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 โอเค โอ้ยเมื่อไหร่จะจบเนี่ย <laughs> เอางานหน้างานอะไรยังไม่รู้ครับผมนะงานอะไรก็อาจจะเป็นงานของลุงมั้งนะครับผมงานที่รับลุงไว้นะครับ ดึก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 โอ้โหเดินขึ้นดิ เดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นอย่างนั้นแหละโอ้โห มึงจะกระแทกทำไมแล้วจะเลี้ยวทำไมเนี่ย <laughs> ดูดิขนาดทำทางให้แล้วนะเนี่ย ดูดิอืออือโอ้โหเหมือนไม่มีแรงอะไรเลยดูดิ <laughs> จะปั่นทำไมเนี่ยโอ้ดูดิทุกคน เหมือนมันไม่มีแรงขึ้นโอ้โห มันของเด็กเล่นเลยวะ <laughs> เออขึ้นไปดิโอ้โหเออขึ้นไป อือหือ โอ้โห <laughs> ทุกคนอึดอัดไหมครับทุกคนอึดอัดไหมผมโคตรอึดอัดนะมันเป็นแบบนี้นะมันจะแบบว่าเดินขึ้นแบบวืดวืดวืดไปชิวๆไม่ได้หรือไงเนี่ยดูดิ ดูดิโอ้โห อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก็เลื่อนตกสระก็ยุ่งยากเขาอีกโอ้โห จื้อโอเค โอเคน่าจะเหวี่ยงถึงครับผมน่าจะเหวี่ยงถึงนะ โอ้เหนื่อยซะเหลือเกินเนาะ สวัสดีครับนี่คือดาวครับผมนะครับเดี๋ยวเอื้อมเอื้อมก่อนเออสวัสดีครับนี่คือดาวครับผม และนี่ก็คือสระรูปตัวยูครับผมนะ <laughs> ที่มันเอ่อไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะโยนดินเอ่อจากด้านหน้าไปด้านหลังนะผมซึ่งเรามองไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวดูระดับก่อนว่าระดับประมาณไหนอืม ระดับประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับผมเราจะโยนไปผมนะด้านหลังนะเพราะว่าด้านหลังดินไม่พอครับผมนะครับ แวบโอเคก็มาเทไว้ฝั่งฝั่งนี้แล้วกันเนาะ แวบโอเค แวบปึ๊บอันนี้คือสุดแล้วนะเนี่ย อ๋อระดับไหนวะระดับไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระดับไหนวะอ๋อระดับประมาณนี้โอเค โอเคแววนะครับ ชื่อเนี่ยผมโยนไปผมแวบนะโยนกลับมา ไปเรื่อยๆผมนะปึ๊บชื่อ ผมก็มองไม่เห็นนะเนี่ยมองไม่เห็นเหมือนกันนะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหน่ากลัวมากครับตรงนั้นเผื่อพลิกไปนี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ย น่ากลัวต้องสวิงแบบระวังครับผมนะสวิงแบบระวัดระวัดระวัดระมัดระวัง ไม่ใช่ระวัดดิ โอเคเดี๋ยวเกลี่ยเกลี่ยทางนิดนึงจะเกลี่ยทำไมมันมันไม่ได้ลงตอนนี้เออ โอ้โหสวิงช้ามากเลย เดี๋ยวเราจะรถไถมาตกแต่งกันอีกทีหนึ่งครับผมนะแต่ตอนนี้โยนดินให้มันเท่าๆกันนะครับ โยนดินให้มันเท่าๆกันนะผมไปไปเรื่อยๆครับผมนะไปเรื่อยๆ เฟบนะผมเฟบตัวไปโอเคครับโยนไปเรื่อยๆครับผมนะครับ โอเค ชื่อปึ้งมาขุดมาอย่านะอย่าขยับนะ อย่าขยับแรงครับผมไม่ใช่อย่าขยับนะอย่าขยับแรงเออ นะปึ๊บโอเคดึงมา โอเค โอ้โห เออประมาณนี้ได้อยู่ผมระดับนี้ผมระดับระดับนี้ผมประมาณนี้นะระดับตรงนี้นะ นะผมแล้วทีนี้เราก็จะโยนไปเลยผมนะโยนไปเลยครับอ่าระดับตรงนี้ก็ประมาณนี้ผมนะ เออประมาณตรงนี้ยื้อถอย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 อื้อโอ้โหไม่ไม่วันนี้ไม่ขุดดิ มานะผมหมุนไฟ โอ้โห สบายสบายชิวๆอืมนะปึ๊บนี่ครับผมโยนไปแล้วผมโยนไปเลยนะ ส่วนด้านข้างไม่พอไม่เป็นไรผมนะโอ้ตรงนี้มองไม่เห็นเลยว่ะโอ้โหทำลึกเกินก็ขออภัยอ่าด้วยนะครับ <laughs> ผมกลัวลึกเกินมองไม่เห็นเลย โอเคขับด้านนอกมันก็ขับไม่ถนัดอีกโอ้ย ชื่อโอเคครับไปเรื่อยๆผมปึ๊บ โอเคหรือเราจะเอ่อทำไปเลยทำให้มันเท่าๆกันไปเลยดีวะ เออเราทำให้มันเท่าๆไปเกลี่ยๆให้มันเท่าๆไปเลยแล้วกันเนาะนะครับ จะได้จบๆนะครับผมเกลี่ยๆให้มันเท่าๆกันไปเลยนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่เท่ากันก็ขอไปนะครับผม นะครับโอเคเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โหสิบเอ็ดแล้ว <laughs> โอเคผมไปเอาไว้เพียงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ